สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่channel ของ JoonnerMy และในคลิปนี้ผมเองก็ได้รับคำถามมาจากน้าเดียว The Final Cut ช่องคอนเทนต์หนังคุณภาพอีกหนึ่งช่องนะครับ จริงๆ แล้วผมกับน้า เราคุยกันหลังบ้านและจะ collab กันหลายรอบแล้ว แต่ด้วยมันยังไม่ได้จังหวะสักทียังไงวันนั้นก็ต้องมาถึงแน่นอนนะครับนะ เรามาเข้าเรื่องของคลิปในวันนี้กันดีกว่าครับ แน่นอนว่า challenge นี้มันก็คือ 10 movie to know me รู้จักผมในหนัง 10 เรื่องนั่นเองสำหรับใครที่ติดตามช่อง JoonnerMy มา ก็จะรู้ว่าผมมันสาย MCU แต่จริงๆ แล้วเนี่ย ผมมีประเด็น เรียกได้ว่าเป็นปมเลยดีกว่า ในเรื่องของการดูหนัง และต่อจากนี้ครับ ผมจะถ่ายทอดปมของผมออกมาจากหนังทั้ง 10 เรื่อง แล้วจะส่งต่อ challenge นี้ให้กับอีก 2 ช่อง ที่ผมอยากจะรู้ว่า 10 หนังของพวกเขานั้นจะมีเรื่องอะไรกันบ้าง มารอดูท้ายคลิปนะครับว่า 2 ช่องนี้จะเป็นใคร ก่อนที่เราจะไปเริ่มกัน หลายคนก็คงจะรู้กันแล้วใช่ไหมครับว่า อันดับที่ 1 ของผมก็คือ Endgame ซึ่งจริงๆ แล้วก็ ใช่ครับ อันดับที่ 10 The Lord of the Ring ภาพยนตร์เรื่องนี้เป็นหนังเรื่องแรก ๆ ที่ผมได้ดูเลยก็ว่าได้ครับ เพราะว่าแฟรนไชส์ชุดนี้มันยิ่งใหญ่มากๆในยุคนั้น แต่จริง ๆ แล้วผมดูหนังไม่ค่อยรู้เรื่องเลยในช่วงนั้น The Lord of the Ring ครับเป็นเรื่องราวของการนำแหวนแห่งลอร์ดมืดไปทำลาย ในสมัยนั้นเนี่ยผมก็เป็นเด็กบ้านนอกที่ไม่มีโอกาสจะได้ดูหนังอะไรกับเขาหรอกนะครับ ที่บ้านเองก็ไม่ได้มีเครื่องเล่น DVD หรือ CD แต่ถ้าว่ามันมีบ้านอยู่หลังหนึ่ง แบบว่าเขามีของอะไรพวกนี้ ผมและเพื่อนๆก็ได้ดูหนังเรื่องนี้จากบ้านหลังนั้น ซึ่งเขาแบบจัดหนักจัดเต็มมาก เครื่องเสียงนี่ยังกับโรงหนัง เปิดทีเดียวนี่ดังกันทั้งหมู่บ้านเลยล่ะครับ The Lord of the Ring เลยเป็นหนังเรื่องแรกที่ผมได้ดู มันยิ่งใหญ่มาก มีหลายภาคมากด้วย ผมนี่ถึงขั้นเอาตังค์ซื้อขนมไปเช่าภาค 2 ภาค 3 มาให้เขาเปิดกันเลยทีเดียวล่ะครับ ชอบมากๆครับสำหรับแฟรนไชส์ชุดนี้นั่นเอง อันดับที่ 9 Fantastic Four ภาพยนตร์เรื่องนี้นะครับผมมีโอกาสได้ดูในชุมชนอีกเหมือนกันนะครับ ซึ่งการดูหนังในครั้งนี้เป็นการดูในรถขายยา ซึ่งรถขายยาเขาก็จะมาเป็นประจำ ไม่แน่ใจว่าทุกเดือนหรือทุก 2 สัปดาห์ แต่ว่าเขาจะมาตลอด และเขาก็จะฉายหนัง พร้อมกับการพักเบรกขายผลิตภัณฑ์ของเขาไปด้วย ผมก็เลยได้มีโอกาสดูหนังเรื่องนี้จากตรงนั้นนั่นเอง Fantastic Four ครับเป็นเรื่องราวของฮีโร่4พลังคนกายสิทธิ์นะครับที่ได้รับพลัง cosmic ที่อยู่นอกอวกาศทำให้พวกเขานั้นมีความสามารถที่แบบแตกต่างกันไป และต้องจัดการกับศัตรูอย่างในภาคแรกเนี่ยก็เป็นด็อกเตอร์ดูมที่ได้พลัง cosmic มาเหมือนกัน และในภาคที่ 2 ก็ต้องเจอกับผู้ส่งสารของกาแล็กตัสซิลเวอร์เซิร์ฟเฟอร์นั่นเองนะครับก็เป็นหนังฮีโร่เรื่องแรก ๆ ที่ผมชอบมากๆในยุคนั้นนะครับผมจำได้ว่าดูหนังทั้งสองภาคนี้ในรถขายยาเลยนั่นเองครับและก็ตอนนั้นคลั่งเอมี่อดัมที่แสดงเป็นซูซานสตอมมากๆเลยนะครับ อันดับที่ 8 Indiana Jones and the Kingdom of the Crystal Skull Indiana Jones ในภาคนี้นะครับก็เป็นภาคที่ 4 ทำไมหนังเรื่องนี้ถึงได้ติดอันดับของผมด้วย มันมีที่มาครับ ก็เพราะว่าภาพยนตร์เรื่องนี้นับเป็นเรื่องแรกเลยครับที่ผมได้เข้าไปดูหนังในโรงภาพยนตร์ เป็นประสบการณ์ของการเหยียบพรมแดงของโรงหนังครั้งแรก ตอนนั้นก็เมื่อประมาณปี 2008 ironman นี่เข้าแล้วเนาะ แต่ผมก็ยังไม่ได้รู้เรื่องของหนังฮีโร่อะไรหรอกนะครับ Indiana Jones ครับก็เป็นหนังแนวผจญภัย ภาคนี้ก็เป็นเหมือนการไปตามหากะโหลกแก้วกะโหลกของมนุษย์ต่างดาวที่เหมือนมีพลังวิเศษอะไรประมาณนั้นนะครับ ผมเองก็ไม่ค่อยรู้เรื่องรู้ราวของแฟรนไชส์หนังชุดนี้สักเท่าไหร่ ว่ามันต่อเนื่องกันจากภาคที่ผ่านๆมาอย่างไง เพราะหลังจากที่ดูในโรงครั้งนั้น ผมก็ไม่ได้กลับไปดูอีกเลย แต่ตอนนั้นต้องบอกเลยว่าสนุกมากๆ ประสบการณ์การดูหนังในโรงครั้งแรกนี่มันสุดยอดไปเลยครับ ปฏิเสธไม่ได้เลยนะครับว่าการดูหนังในโรงเนี่ยหนังเรื่องไหนที่ไม่สนุกก็สามารถทำให้เราดูแล้วแบบสนุกขึ้นมาได้ แต่ณตอนนั้นโรงหนังไม่ใช่แบบ SF Major อะไรพวกนั้นนะครับ จะเป็นโรงหนังประจำอำเภอประจำจังหวัดนะครับ ซึ่งก็จุคนได้ไม่เยอะ แล้วตอนนั้นก็เด็กมากๆ ไม่กล้าที่จะเดินเข้าโรงหนัง ไม่รู้ว่าเขาทำกันยังไง อินเดียนาโจนส์ครับ เลยเป็นภาพจำสำหรับการดูหนังในโรงภาพยนตร์ของผมแบบไม่มีวันลืมเลยครับ อันดับที่ 7 Transformer นับว่าเป็นหนังที่ยิ่งใหญ่มากๆในตอนนั้นสำหรับ Transformer เนื้อเรื่องไม่ต้องเน้นเอาระเบิดภูเขาเผากระท่อมอย่างเดียวสำหรับหนังของป๋าไมเคิลเบย์ครับ ซึ่งก็ตรงคอนเซปต์ในการดูหนังของผมณตอนนั้น ผมจะไม่ค่อยรู้เรื่องรู้ราว story ของหนังสักเท่าไหร่ คือแบบดูเอาความบันเทิง ความมันอย่างเดียว และผมก็เชื่อว่าหลายๆ คนที่ดูหนัง Transformer ก็เป็นแบบนั้นครับ แล้วเพลงประกอบหนังของ Linkin Park ก็ดังและมันมากๆครับสำหรับเพลง New Divide 3ภาคแรกของหนังเรื่องนี้ครับ ผมได้ดูในที่ที่คุณอาจจะไม่รู้มาก่อน อย่างที่ทราบกันดีนะครับว่าที่บ้านผมไม่มีเครื่องเล่น DVD หรือ CD ที่ให้ผมได้ดูหนังหรอกนะครับ ให้เวลา 3 วิครับ ว่าผมดูหนัง Transformer 3 ภาคแรกที่ไหน
So give me reason to prove me wrong, to wash this memory clean.
เฉลยครับ 3 ภาคแรกนับตั้งแต่ Transformer ในปี 2007 Transformer Revenge of the Fallen ในปี 2009 และ Transformer Dark of the Moon ปี 2011 ผมดูหนัง 3 ภาคนี้ในงานศพครับ ใช่แล้วครับ เพราะว่าในช่วงนั้นเนี่ย หนัง Transformer มัน fever มากๆ การเปิดหนังในงานศพนะครับ ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งมหรสพเพื่อไม่ให้งานมันดูเงียบจนเกินไป แถวบ้านผมเขาทำกันแบบนั้น ซึ่งผมเองก็ได้ดูหนังฟรีครับ ก็ไปนั่งดูดึกๆดื่นๆตีหนึ่งตีสองครับก็เปิดดูวนไปอย่างนั้นแหละครับ และอีก 2 ภาคที่เหลือครับพอผมเริ่มโตก็ได้มาดูในโรงภาพยนตร์นั่นเองครับ อันดับที่ 6 เจสันบอร์นถ้าจะพูดถึงหนังสายลับนะครับ หลายคนก็ต้องยกให้เจมส์บอนด์ 007 ใช่ไหมล่ะครับ แต่สำหรับผมเนี่ย ผมว่าผมโตมากับเจสันบอร์นมากกว่า เป็นหนังเรื่องแรก ๆ ที่ผมดูเอาเนื้อเรื่องแบบจริงจัง คือตัวละครของแมตต์เดมอนพระเอกในเรื่อง เขาความจำเสื่อมจำตัวเองไม่ได้ว่าเขาเป็นใครครับ แต่ว่าทักษะฝีมือการต่อสู้การเป็นสายลับของเขายังคงอยู่ นั่นแหละครับ เลยทำให้เจสันบอร์นต้องออกเดินทางตามหาตัวเองว่าเขาเป็นใคร แล้วผมก็เริ่มดูตั้งแต่ภาคแรกอย่าง Jason Bourne Identity Bourne Supremacy และ Bourne Ultimatum 3 ภาคนี้ครับที่ผมดูแบบจริงจัง แล้วก็ยังมีอีกภาคหนึ่งครับ คือ Bourne Legacy ที่เป็นภาค spin-off นำแสดงโดยเจเรมี่ เรนเนอร์ และล่าสุดกับเจสันบอร์นที่เข้าฉายในปี 2016 นั่นเองครับ อันดับที่ 5 Pirates of the Caribbean และ Harry Potter เป็นอีก 2 แฟรนไชส์ที่ยิ่งใหญ่มากๆ สำหรับตัวผมเองแล้วก็ได้ยินเพื่อนๆกับรุ่นพี่พูดกันอยู่เสมอนะครับ ถึง 2 แฟรนไชส์นี้ เพราะว่าตัวเองเนี่ยไม่มีโอกาสได้ดูเลย พอผมเริ่มมีอุปกรณ์ผมก็เริ่มหาแผ่นมาดู ไล่ดูตั้งแต่ภาคแรกจนถึงภาคปัจจุบัน อย่าง Pirates of the Caribbean ก็มีทั้งหมด 5 ภาคด้วยกันใช่ไหมล่ะครับ ส่วน Harry Potter นี่มหากาพย์มาก มีกันถึง 8 ภาคกันเลยทีเดียว 2 แฟรนไชส์นี้ครับ เลยเป็นตัวจุดกำเนิดที่ทำให้ผมชอบดูหนัง แล้วก็อยากจะติดตามหนังที่มันเป็นแฟรนไชส์เป็นไตรภาค หรือเป็นจักรวาลหนัง ซึ่งในปัจจุบันนี้ก็เยอะแยะมากมายครับ อย่างที่เราได้รู้กันนั่นเองครับผม อันดับที่ 4 Iron Man ดูจนมาถึงตอนนี้แล้ว ก็คงจะรู้แล้วว่าการเดินทางในการดูหนังของผมเนี่ยมันประมาณไหน และในอันดับที่ 4 ก็ถึงคิวของ Iron Man แล้วครับ หลายคนคงจะทราบกันดี ว่าตัวละครตัวนี้เป็นตัวละครที่ผมชอบที่สุดแล้ว เพราะตัวผมเองก็เรียนมาทางด้านนี้ เป็นนักประดิษฐ์ทำหุ่นยนต์อะไรพวกนั้น แต่ว่าหนัง Iron Man เข้าในปี 2008 ใช่ไหมล่ะครับ แต่ต้องขอโทษจริงๆนะครับ ผมได้ดูหนัง Iron Man ในปี 2010-2011 แล้ว และหนังเรื่องนี้ก็ต้องบอกเลยว่าสร้างปรากฏการณ์ครั้งใหญ่ให้กับวงการหนังในปัจจุบันเลยครับ เพราะว่ามันมีฉากท้ายคลิป End Credit ถ้าหลายคนยังจำกันได้ End Credit ในหนังเรื่องนี้ก็คือ Nick Fury มาชวนโทนี่เข้าทีม Avengers นั่นเอง ซึ่งในตอนที่ผมดูอยู่มันปี 2011 แล้ว ตอนนั้นกัปตันอเมริกา The First Avenger กำลังจะเข้าฉายอยู่เลยครับ ผมก็เลยเริ่มหาหนังที่มันเกี่ยวข้องมาดู ซึ่งตอนนั้นก็มี The Incredible Hulk Iron Man 2 Thor และก็กัปตันอเมริกา The First Avenger ที่เข้าฉายณตอนนั้นนั่นเอง เลยเป็นที่มาที่ทำให้ผมชอบ Marvel Cinematic Universe มากเป็นพิเศษนั่นเองครับ อันดับที่ 3 กัปตันอเมริกา The Winter Soldier สำหรับหนังเรื่องนี้ครับก็เป็นหนังเรื่องที่ 2 ที่ผมได้มีโอกาสไปดูในโรงภาพยนตร์ นานมากๆเลยครับจากอินเดียนาโจนผมก็ไม่ได้ดูหนังในโรงอีกเลย กัปตันอเมริกา The Winter Soldier ครับเป็นหนังที่เข้าฉายในปี 2014 ซึ่งในปีนั้นเป็นตอนที่เมเจอร์มาตั้งโรงหนังแถวๆบ้านผม ผมก็เลยได้มีโอกาสกลับเข้าไปดูหนังโรงอีกครั้ง ซึ่งผมก็ประเดิมโรงหนังเมเจอร์ด้วยหนังเรื่องนี้แหละครับ เป็นเรื่องแรก เลยจัดมาอยู่ในอันดับที่ 3 นี้นั่นเองครับ อันดับที่ 2 Avenger Infinity War สำหรับภาพยนตร์เรื่องนี้นะครับก็ถือว่าเป็นก้าวจริงจังของการทำ YouTube ช่อง JoonnerMy นะครับ เพราะที่ผ่านมาผมเองคิดมาตลอดว่าจะทำแต่มันก็ติดหลายอย่าง ผมไม่ได้มีความรู้ ไม่มีอุปกรณ์ ได้แต่คิดแล้วก็ทำไม่ได้สักที จนถึงเมื่อปี 2018 ผมมีความพร้อมมากขึ้น หนังเรื่องนี้ครับเลยเป็นอีกเรื่องหนึ่งที่จุดประกายที่ทำให้ผมทำช่องอย่างจริงจัง แล้วส่วนตัวก็รู้สึกตื่นเต้นกับหนังเรื่องนี้มากๆ ยังจำได้เลยวันที่จองตั๋วล่วงหน้า แล้วขับรถไปดูวันแรก เป็นอะไรที่แบบตื่นเต้นและจริงจังสุดๆ พอได้ดูจบแล้วเนี่ยก็ยิ่งทำให้เราสนใจมากขึ้นไปอีก ว่าหนังมันจะไปต่อยังไง ผมก็เลยอยากจะเอาหนังเรื่องนี้มาอยู่ในอันดับที่ 2 นี้นั่นเองแหละครับ แล้วก็เชื่อว่าหลายๆ คนคงเริ่มติดตาม JoonnerMy ตั้งแต่ช่วงนั้นนั่นเองครับ และอันดับที่ 1 คงจะเป็นเรื่องไหนไปไม่ได้ นอกจาก AvengersEndgame ใช่แล้วครับ Endgame ถือว่าเป็นจุดเปลี่ยนจุดสำคัญมากๆเลยก็ว่าได้ มันทำให้ผมจริงจังกับเรื่องของภาพยนตร์มากขึ้น จริงจังกับการทำช่องนี้มากขึ้น ทั้งๆที่ผมไม่ได้เรียนหรือจบมาทางศาสตร์นี้เลยครับ หลายๆ คนก็คงจะรู้จักผมจากหนังเรื่องนี้ ต้องบอกเลยว่าเป็นหนังที่รวมเอาตัวละครจากเรื่องต่างๆ มาอยู่ในหนังเรื่องเดียวได้มากที่สุดแล้ว และเป็นหนังที่ถึงจุดไคลแม็กซ์ที่สั่งสมกันมาเป็นระยะเวลา 10 ปี ถึงแม้ว่าหนังมันจะไม่ได้สมบูรณ์แบบ 100%แต่ด้วยตัวละครที่เราชอบ จักรวาลที่เรารัก ตามกันมาเป็นระยะเวลานานมากๆครับ มันเลยทำให้ผมรู้สึกกับหนังเรื่องนี้มากเลยทีเดียว และเป็นหนังเรื่องแรกที่ผมดูซ้ำเยอะมากในโรงภาพยนตร์ ดูไปตั้ง 5 รอบเลยครับสำหรับ AvengersEndgame นั่นเอง อันดับที่ 0 The Avengers ก็ขอแถมนิดนึงครับผมไม่มีอะไรมากสำหรับหนังเรื่องนี้ The Avengers ครับ เป็นหนังเรื่องเดียวที่ผมดูมากกว่า 50 รอบ ใช่แล้วครับ หนังเรื่องนี้ผมติดเอาไว้ในโน้ตบุ๊กเครื่องเก่าของผมเลยล่ะครับ เป็นหนังที่ต้องบอกเลยว่าผมดูก่อนนอนทุกวันเลยล่ะครับ หนังเรื่องนี้ต้องบอกเลยว่าเป็นความยิ่งใหญ่ของทาง MCU ที่ตอนนั้นหนังออกมาแล้วแบบทำให้ผมตื่นเต้นมากๆ มันเป็นการรวมตัวของฮีโร่จากหนังเรื่องอื่นๆ ที่ไม่เคยมีใครทำแบบนี้มาก่อน แล้วมันก็ทำให้ผมได้รู้จักจักรวาลนี้มากขึ้น ว่ามันยิ่งใหญ่และกว้างไกลแค่ไหน The Avengers ครับ เลยเป็นอันดับพิเศษที่ผมยกมาอยู่ในอันดับที่0นี้นั่นเองครับ เป็นยังไงกันบ้างครับกับ 10 movie to know me รู้จักผมในหนัง 10 เรื่อง แถมอันดับที่0ให้ด้วยนะ หลายคนก็คงจะรู้จักผมมากขึ้นแล้วนะครับ ว่าผมเองก็ไม่ได้เป็นคนที่มีโอกาสได้ดูหนังสักเท่าไหร่ จนโตมาในระดับหนึ่งแล้ว ถึงจะได้มาดูแบบจริงจัง และแน่นอนว่ายังมีอีกหลายเรื่องหลายจักรวาลที่ผมชอบ แต่ 10 อันดับนี้มันเป็นเหมือนการเดินทางในการดูหนังของผม และการทำช่อง YouTube ของผม ก็ว่าได้เลยครับ และแน่นอนครับว่าทุกคนได้รู้จักผมจากหนัง 10 เรื่องแล้ว ผมก็อยากจะส่งต่อ challenge นี้ให้กับช่องอื่นๆ ที่ได้พูดเอาไว้ในตอนต้นคลิปนั่นเอง อยากจะรู้ว่าพวกเขามีประสบการณ์ในการดูหนังอย่างไรกันบ้าง โดยเจ้าแรกก็คือ Aqua b b i w ช่องรีวิว reaction หนังตามสไตล์เก๋ๆของพี่บิวนะครับ พี่บิวก็ถือว่าเป็นคนแรกที่ผมได้รู้จักในตอนที่ผมเริ่มทำช่องเลยนั่นเองนะครับ และอีกเจ้าหนึ่งก็คือช่องยักษ์ใหญ่ที่สุดในประเทศไทย คงเป็นใครไปไม่ได้ นอกจากจอดอ Just Do It ช่องคอนเทนต์หนัง Professional ไปดูกันดีกว่าครับว่า 10 movie to know me ของทั้งสองช่องนี้จะเป็นยังไงกันบ้าง ฝากเพื่อนๆช่วยไปบอกทั้งสองช่องนี้ด้วยนะครับ และในคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้แล้วนั่นเองนะครับ ก่อนจะจากกันไปก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือน คลิปต่อไปของ JoonnerMy เอาไว้ด้วยนะครับ และถ้าหากว่ารักกันมากกว่านั้น ก็อย่าลืมสมัครสมาชิกเพื่อรับสิทธิพิเศษจากผม JoonnerMy นั่นเองครับ